Lindjoy, <laughs> <laughs> <Hello. Hello. laughs> for choice when it comes to football grounds in London. Welcome to I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson. And getting ready for a potentially thrilling contest, the Hey! Hey! think it's they show more and Today is such an important game for them. Oh doing showing a lot of guy right. well cleared away <laughs> Bafo Nanny on the ball tayo <laughs> and intercepted it well may are We attacking possibilities for the black cats He's using his strength to good effect. And he's not <coughs> going <disappointed coughs> with that part. Yes, well, I'm not Oh, yeah. <Ian. laughs> <Sosinco> <coughs> Marquisio. Given away by Arsenal. Goss. Carrick. And the Black Cat couldn't <coughs> <coughs> hang on to the ball. So did get by him. Couldn't

It has gone over the touchline for what will be a throw-in. I am Taking it away. เมื่อกี้ไม่ได้ส่งบังเนี่ยจอร์นเบ้จเบ้งครับเดี่ยวเนี่ยดันขึ้นแล้วมันชอบเอียงสายมีค้าบอะไรไว้ขัดหรือเปล่าเผื่ออะไรทำอะไรหยดใส่ะอ๋อนอนนอนกอดจอยแล้วลำลายทันยังเล่นสีสั้นอยู่เลยตัดสวยทั้ง มันกล้าเล่นวะถ้าจอยไม่ค้างโดนกูแนวกิน่ายอะไรนี่โอ้ยมันชอตืดเลยวิ่งไปทับลากันโอ้ยหมุนนี่ยครสวยตอตาหมดไอ้วะกดสูรดูดบอล

อพาร์ตมาวะเนี่ยผมเรียกไม่อัพเลยบาร์ตแรงจังวะหาจุดตกไม่เจอปล่อยนี่ยอะไนั่นนี่

A hard battle so far. Oh, hmm. needs to start taking a risk or two. Oh, they'll be happy oh, so to regain possession. The black cat's finding space on the flank. Where are you? Hmm? Oh, Yeah.

A chance then for the respective managers oh, to address. In. The teams are ready to have a go at each other again the second half commences. <laughs> <laughs> ha? uh, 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 and players waiting in the center. why <laughs>

เดี๋ยวแต่ไม่มีหัด้วจ้ะถอยไปโอเคถยมงได้ใจเลยสมปรับผมไปกลางลุกได้ปะจาก็ตัดเกมว่ะตัดเกมดับมีบอลด้นะไปแดงเลยว่ะเั่นดิจังมัะบอลกะไงได้ เอ็กโทษโทษโทษอยากนะจะส่งบูมจอยเบ้เหมือนกันนะเบ้ปอเบ้แปลว่าอะไรวะเบ้อะเบ้แบบสมมติเราฉี่เสร็จใช่ป่ะแล้วมันจะไปพาดซ้ายพาดขวาอะไรเงี้ยโอ้โหอธิบายจนเก่แต่แต่แต่ต้องใหญ่จริงอะถ้าเล็กไม่น่ารับ no no

มาทีลูกแรกในรอบสองวันเฮ้ยวันก็มีเอาล่ะโมเมนต์เจ้าบอกว่าโมเมนต์ตามดีในรอบสองวันตัวใหญ่เว้ยวันนี้เป็นไงพี่ไม่มีผมก็ได้ประตูเลยเฮ้ยพี่กดขึ้นแล้วมันจะเบ้นะาว้หรอเอาบิงขึ้น

คิวตรงนี้เราสองคิวอุ้ยได้哟มิ้โอ้ยใจ่ใจได้ต่อไ่แต่ได้ยังได้ยัเรองอวันนี้วันนี้ผมองลงนะนะบอกก่อนงเลยด้วยลงเมื่อวานกี่วนงไหนวะงไปโ้นโสดมันนี้โอเคออาดี What can the Black Cats do from this position? ช่วยนะ h ANCE to cross เฮ้ยกำบังสักใจเลยวะเปีนเล่งปีงไว้แมนยูติดโอเล่ยนงไยวะสวย Caric สวย c a r i โอ้โหโทษทีโทษโอ้โห้วที่คิดกับที่ไปมันคนละอย่างจำผมมาว่นเดียวยอันนีแล้ว ไอ้ได้เนี่ยไอ้ได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยพี่ได้เนี่ยจบแล้วจริงหนาตัางล่ะสไลด์โอ้ยโอ้ยเฮียคนลุกเลยโอ้สวยโอ้ยดีใจเอาอีกแล้วใจเมื่อกี้ไปห่าแกันไอีกแล้ว ให้แปดสิบค oh, yes, ่อยๆข้าไปเรานัอยู่เก็บสวยแนวเวทนะครับไป่ได้ต่อเก็บสวยตัวถึงตัวข้อไปขอไปรุมมุมโทงก็ได้โอ้จังหวะน่ายิงสวยโอ้สวยเลยนี่ยอดไปสิจบๆไปซี ปิดกล่องปิดกล่องน่ารักผู้หญิงแม่งนานผู้ชายหดไปก็เป็นเดียวกันเลยเดโคบาซบะสถานจอยแม่ใช่เคยคุยคโอ้ยหน่อยคุยได้ไหมคุยได้ไหมสรุโอ้ต้องมาแล้วสรุปว่าคุยอยู่ดีจบแล้ววิวอาแฮดทิกไปเลยกูทีเดียวจะไม่ถึงเราแต่นะเดี๋ยวผมบอลบอลมันแปลกๆเลยเมื่อกี้นี่โสวยอ้ก สวยเออเครื่องมันอ้าวจะตัดได้ก็ตัดไปเลยเสียบขาขา่ายสวยหมดาแล้วล่ะควาได้เลยสวยคว้าได้แล้วยุบหน้ารุดแล้วโอ้ยโทษพี่โสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกเป็นออปชั่นนะเจ้โอ้ยสวยโอ้โหไอ้ี่สวยกดบังบอลทัดดี เดี๋ยวไปเสียเพื่อเสียเพื่อเสียบแล้วต้องเสียบแลเสียวัดเสียโลเสียเลยตัดแขนไปสักทีนึงสวยๆเสียครับเสียครับเอ้ยหรือต้องเราเราต้องเล่นสิบคน